ครับวันนี้เราจะมาทดลองว่า ระบบการค้นหารถของเราจากรีโมทนะครับมันจะสามารถส่งสัญญาณได้ ไกลแค่ไหนหรือว่าเราสามารถค้นหารถของเราเนี่ยอยู่รัศมีจากตัวเราเนี่ย ได้ไกลแค่ไหนนะครับ ต้องบอกกันว่ารีโมทตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนฐานสักทีนะครับอายุประมาณสองปีแล้ว ยังไม่เปลี่ยนฐานสักทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ระยะห่างจากรถที่จอดประมาณห้าสิบเมตรนะครับ จะทดลองกดนะครับสังเกตสัญญาณไฟ อ่า ได้นะครับห้าสิบเมตรเดี๋ยวจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถอยมาไกลเพิ่มขึ้นแล้วนะครับน่าจะประมาณร้อยเมตรได้ นี่นะครับประมาณร้อยเมตรนะ กะด้วยสายตานะครับ จะกดสังเกตสัญญาณไฟนะครับ อ่าทีนะครับ โอเคยังถึงอยู่ โอ้มืดหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งใจจะเห็นแสงไฟ จุดนี้ไกลจากเดิมนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้นะครับ รถอยู่นู่นนะครับ <laughs> ไกลๆนู่นนะครับนี่ผมซูมนะเดี๋ยวถอยออกให้ดู ครับนี่นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่ามันถึงหรือเปล่า โฟกัสนิดนึงอ่ากดนะครับสังเกตไฟที่รีโมทพร้อมกับไฟที่รถนะครับ อ่าอีกที่นะครับ อ่ายังได้อยู่นะ อ่าอีกที่ อ่ายังได้อยู่นะเดี๋ยวจะลองถอยอีกนิดนึง นี่นะครับ ระยะไกลประมาณนี้เลยนะ ในกล้องแทบจะมองไม่เห็นเลยนะถ้าไม่ซูม จากจุดนั้นนะครับตอนนี้ก็น่าจะถอยมาประมาณเกือบสองร้อยเมตรแล้ว หรืออาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับเดี๋ยวซูมออกกว้างๆให้ดูปั๊บโอ้โห โอ้โหแทบมองไม่เห็นรถนะครับถ้าผมไม่ซูม แล้วก็กล้องมันก็ซูมได้แค่นี้ด้วยนะครับ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยดิมืดแล้วนะครับ รถยังอยู่ที่เดิมนะ กด ติดไหม อ่าสังเกตไฟที่รีโมทขึ้นนะครับแต่ไฟที่รถไม่ขึ้นแล้ว กดค้างดูสิ ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเดินใกล้เข้าไปอีกนิดนึง ติดไหมยัง อ่าตรงนี้ติดนะครับ จะสับสับอาจจะสับสนกับรถ <laughs> ไฟท้ายรถคันอื่นนะครับ อ่าไม่ค่อยติดแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเดินเข้าเข้าเข้าไปอีกตรงจุดเดิม อ่าตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้ทุกครั้งเลย โอเค จากที่กะด้วยสายตานะครับจาก จุดที่รถจอดจนถึง จุดที่ไกลที่สุดที่มันสามารถค้นหาสัญญาณได้นะครับ ราวๆเกือบเกือบสองร้อยเมตรนะครับจากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้กับจุดที่รถจอดนะครับ สำหรับรีโมทที่มันใช้งานเกือบสองปีแล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็สองปีเต็มนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนถ่านสักครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเผื่อ ใครสงสัยนะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันเลยเอามาทดลองดูนะครับ ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้โหมดนี้ในการค้นหารถเท่าไหร่เพราะว่า จอดอยู่ใกล้ๆให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผลลัพธ์อาจจะแตกต่างกัน ไปในแต่ละคนนะครับ บางท่านอาจจะรีโมทไฟแรงๆหรืออาจจะถ่านอ่อนกว่านี้ก็ ระยะอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ถือว่าผมมา นำเสนอให้ดูกันว่างๆช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนมาไหนนะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า โหมดการค้นหารถนะครับ มันใช้เพียงแค่ค้นหารถเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเรากดสัญญาณ ได้ไกลเป็นร้อยเมตร แล้วคนข้างๆ คนที่อยู่ใกล้ๆรถเราจะสตาร์ทรถได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ สัญญาณในการสตาร์ทรถจริงๆ มันอยู่แค่ประมาณไม่เกินสองเมตรนะครับ หรืออาจจะใกล้กว่านั้นก็ได้ แต่อันนี้มันคือโหมดในการค้นหารถเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทรถได้ นะครับ